สวัสดีครับครูกบติววิทย์ฟิตวันละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟิตกันเลยครับ
ข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ชั้นม สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดชุดการทดลองเพื่อศึกษาการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ดังภาพ ทำการทดลองโดยปรับระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง และความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ซึ่งเป็นสารที่ปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วบันทึกจำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้น ได้ผลดังตาราง จากที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงคือการสร้างอาหารของพืช ซึ่งปัจจัยที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชประกอบด้วยน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แสง คลอโรฟิลล์ และผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชประกอบด้วยน้ำตาลกลูโคส บวกแก๊สออกซิเจนครับ ซึ่งจากภาพการทดลองนะครับ ถ้าเราปรับระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง จะทำให้ความเข้มของแสงแตกต่างกันครับ โดยถ้าเราขยับโคมไฟเข้ามาใกล้หลอดทดลอง จะทำให้ความเข้มข้นแสงมากขึ้นครับ แต่ถ้าเราเลื่อนโคมไฟออกไป จะทำให้ความเข้มของแสงลดลงครับ เช่นเดียวกันกับถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต จะทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ถ้าเราลดความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต จะทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปลดปล่อยออกมามีจำนวนน้อยลงครับ และจากตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ จะมีการทดลองอยู่ทั้งหมด หก ชุดการทดลอง โดยได้ปรับระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง และความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่แตกต่างกันครับ ซึ่งจากตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ ถ้าเราใช้ระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลองเท่ากัน แต่ใช้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่แตกต่างกัน จะทำให้จำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้นแตกต่างกันด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ชุดการทดลองที่ หนึ่ง และ สอง ปรับระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลองเท่ากันคือ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ใช้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่แตกต่างกัน โดยชุดการทดลองที่ หนึ่ง ใช้ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ มวลต่อปริมาตร แต่ชุดการทดลองที่ สอง ใช้ร้อยละ ศูนย์จุดห้า โดยมวลต่อปริมาตรครับ จากตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ ถ้าเราปรับระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลองเท่ากัน แต่เพิ่มความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ซึ่งเป็นสารที่ปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง จะทำให้จำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ โดยฟองแก๊สที่เกิดขึ้นนั้นคือแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองครับ จากผลการทดลองข้อสรุปใดถูกต้อง ข้อ หนึ่ง จำนวนฟองแก๊สเพิ่มขึ้นเมื่อความเข้มแสงและปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง ข้อนี้ผิดครับ เพราะถ้าเราลดความเข้มแสงและปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลง จะทำให้ฟองแก๊สที่เกิดขึ้นลดลงตามไปด้วยครับ ข้อ สอง จำนวนฟองแก๊สเพิ่มขึ้นเมื่อความเข้มแสงและปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น ข้อนี้ถูกต้องครับ เพราะถ้าเราเพิ่มความเข้มแสงและปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นปัจจัยที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง จะทำให้ฟองแก๊สที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ซึ่งฟองแก๊สที่เกิดขึ้นคือแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองครับ ดังนั้นข้อสรุปที่ถูกต้องคือข้อ สอง นั่นเองครับ
ครูกบติววิทย์วิทย์ฟิต